ใครที่ต้องการจะเข้าร่วมนะครับในกลุ่มงานออนไลน์สามารถที่จะกดเข้าร่วมใต้คลิปนี้ได้ กราบสวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง KabTang นะครับโอเคไม่ตกกระแสไม่ตกเทรนนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าเหรียญนะครับ Jaget Coin เป็นกระแสมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับใครไม่รู้จัก Jaget Coin นั้นถือว่าเชยมากๆเลยนะครับเจ้าเหรียญแปลกๆหน้าตาแปลกๆแบบนี้มีมูลค่าขึ้นมานะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเออนะครับจะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้ก็มีคนทำท่าทางแปลกๆบางคนก็ยืนเล่าหน้าก็เล่าหลังบางคนก็ยืนปีนเสาไฟฟ้าบางคนก็เซาะแซกหาตามมุมตามตะเข็บนะครับบางคนก็หาตามป้ายสถานีรถเมล์ต่างๆนานาถ้าเห็นใครทำท่าทางแปลกๆแบบนี้นะแอดคิดว่าเราไม่ต้องสงสัยนะครับพวกนี้เขากำลังตามล่าเจ้าเหรียญ Jaget ตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับทำไมคนถึงตามหาเหรียญเหล่านี้เพราะว่านะครับมันมีมูลค่านั่นเองนะครับซึ่งเหรียญเหล่านี้มันจะเปิดให้ล่าอยู่ห้าจังหวัดด้วยกันกรุงเทพพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่และเชียงรายซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตอนนี้ก็หาเหรียญกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลยนะครับเนื่องจากว่าแคมเปญที่เพิ่งเปิดมาเมื่อล่าสุดประมาณวันที่สิบห้ามกราคมเริ่มนะครับมีคนรู้จักเหรียญตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการตามหาเหรียญต่างๆในเมือง ซึ่งนะครับวิธีการตามหามันก็จะมีเป็นแผนที่นะครับแล้วก็มีการแจ้งพิกัดบอกเรานะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยจะต้องบอกว่ามันก็เป็นพื้นที่รกร้างนะครับหรือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับแต่ว่าเอาจริงๆมันมีมูลค่าแต่หลายๆท่านหลายๆคนลืมไปนะครับว่าในการทำแบบนี้บางครั้งนะครับไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเขาในบางครั้งนะครับไปทำลายทรัพย์สินของทางราชการโดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจแล้วแต่บุคคลนะครับบางทีเหรียญมันแอบอยู่ใต้หลังคานะครับเราก็ไปเปิดงัดแงะนะครับหรือบางครั้งไปอยู่ในที่ส่วนบุคคลนะครับเราก็ปีนรั้วกำแพงเข้าไปเพื่อที่จะไปหาเหรียญเหล่านั้น ตามข้อมูลเหล่านี้นะครับเคยมีคนสอบถามว่าเจ้าแอปนี้มันมาจากไหน เจ้าแอปนี้นะครับเจ้า Jaget ตัวเนี้ยมันมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดเนี่ยเป็นผู้ที่จะสร้างนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ทีนี้ก็จะมีแอดมินนะครับผู้ให้บริการจะนำเหรียญเหล่านี้นะครับหรืออาจจะส่งผ่านตัวแทนนำไปซ่อนตามสถานที่ต่างๆในตัวเมืองที่ระบุไว้ห้าจังหวัดนะครับทีนี้ช่วงที่เขาไปแอบช่วงที่เขาไปนั่นเขาก็จะเหมือนกับว่าปักหมุดเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการ บอกพิกัดนะครับซึ่งให้คนที่เป็นสมาชิกนั้นสามารถที่จะเข้าหาทีนี้นะครับหากถามตัวผมเองนะครับในฐานะที่ผมค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในแอปพลิเคชันสายเทาแบบนี้นะครับก็อยากจะบอกเลยนะว่าข้อแรกเลยนะครับเราควรที่จะระวังในเรื่องของข้อมูลรั่วไหลนั่นเองนะครับทีนี้ข้อมูลรั่วไหลเนี่ยเราเวลาก่อนที่จะเล่นแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มตรงเนี้ยเวลาเราทำการสมัครนะครับเราจะต้องใส่ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยของเราเข้าไปนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าเกิดนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีนะครับมันก็จะเป็นอันตรายต่อเราซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ลองสมัครดูแล้วนะครับจะเห็นว่ามันจะมีฟีเจอร์ในการที่จะช่วยให้เราตามหาเหรียญได้นะครับหรือเรียกว่า วี ไอ พี นะครับการเปิด วี ไอ พี นั้นสามารถที่จะเปิด map นะครับเหมือนกับที่จะเป็นคำใบ้ให้เราสามารถที่ค้นหาเหรียญได้แบบง่ายๆโดยที่เรายอมแลกกับการจ่ายเงินนะครับการที่เราจ่ายเงินนั้นเราจำเป็นจะต้องผูกกับบัตรเครดิตนะครับเราจะต้องผูกกับบัญชีธนาคารของตัวเรานะครับซึ่ง เราไม่แน่ใจว่าในอนาคตนั้นเงินของเราอาจจะถูกดูดไปจากมิจฉาชีพหรือไม่ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการสมัครและลงทะเบียนนะครับแล้วเราเปิดใช้ วี ไอ พี เนี่ยในช่วงแรกๆคำใบ้ก็จะปรากฏให้เราสามารถหาเหรียญได้ และเหรียญเหล่านี้นะครับสามารถนำไปแลกเป็นเงินได้จริงๆนะครับแต่มันก็ไม่การันตีว่าในอนาคตเนี่ยเงินของเราที่เราได้ผูกบัญชีไว้กับเขาจะถูกดูดออกไปนะครับผม กรณีที่ สอง กรณีถัดไปที่ควรระวังนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังไม่รู้ก็คือการระบุที่อยู่ของเรานะครับโดย Google Map ตรงนี้นะครับจะระบุพิกัดของเรานะครับ ซึ่ง ไอ ดี ของเราซิมของเราที่ทำการผูกบัญชีไว้กับแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะระบุที่อยู่ของเราเป็นปัจจุบันนะครับ ทีนี้เวลามิจฉาชีพเนี่ยเขาจะตามหาตัวเราเนี่ยตัวเราอยู่ที่ไหน เราทำอะไรอยู่ เขาจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนทั้งหมดนะครับเป็นความเสี่ยง และอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับวัยรุ่นไทยที่กำลังมองหาเหรียญนะครับเราจะต้องระวังในเรื่องของอันตรายรอบตัวนะครับ ซึ่งในบางครั้งบางครานะครับเรากำลังหาเหรียญหรือส่องเหรียญอยู่อย่างนี้นะครับก็อาจจะมีมิจฉาชีพแอบแฝงเข้ามานะครับประชิดตัวเราแล้วก็เนียนนะครับทำเป็นว่ากำลังหาเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อสบโอกาสนะครับเมื่อเจอสถานที่ที่สบโอกาสนะครับอาจจะชิงชิงทรัพย์เรานะครับแล้วก็ขโมยทรัพย์สินมีค่า หรืออาจจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกับเราได้นะครับ ทีนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่าเหรียญเหล่านี้จะมีมูลค่านะครับเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาท สองพัน บาทนะครับ สองหมื่น บาท และสูงสุดราคาอยู่ที่ สองแสน บาทก็ตามนะครับสิ่งเหล่านี้ที่ผมนำมาพูดในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นการเตือนนะครับสำหรับสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่มองเห็นโอกาส หรืออาจจะคว้าโอกาสนี้โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมก็เลยใช้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับนำมาแบ่งกันนำมาแบ่งปันนะครับนำมาบอกให้เพื่อนสมาชิกได้รู้จักกันระวังตัวในการใช้แพลตฟอร์มครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับพิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับกดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับกดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บทูนะครับมี สอง กลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็น แอดเก็บทรูนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับแล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไปใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปวันนี้สวัสดีครับ